สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย น้ารวย กับแม่จันนะครับ แม่จันเมื่อฝันเห็นคนตายนะครับ เพื่อก็มั่นใจในเลขบ้านเลขอายุนะครับ ในวันที่30 ธันวาคม66นะครับ เพิ่นที่ได้ยังไงนะครับบ้านเลขบ้านเท่าใดอายุเท่าใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลที่กันนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิ่งที่ยังได้ก็ตามไป ฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่จันนะคะ งวดที่ผ่านมาแม่จันคลิปแรกเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกบ เอาใหญ่ๆนะคะ เพิ่นตีเป็น195นะคะ เลขออก85นะคะ งวดนี้เพิ่นฝันว่าคนข้างบ้านตายนะคะ ตายคักตายแน่นะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ งวดที่ผ่านมานะรวยของพ่อแดงของมูลเก่ามาแม่จันฝันคลิปแรกที่ว่าเพิ่นว่าได้กบเนาะ เพิ่นได้กบตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเขาตีกัน195ว่าน่ะ
ครับผม
ไม่ได้ออก85เนาะ โอ้ยตีเลข ตี95ออก85แต่ว่าคลิปสุดท้ายแม่จันเพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เนาะ178
กบเก่า แปด
บ่เข้าเด้งวดนี้ที่ได้ยินข่าวว่าฝันคักฝันแน่อดบ่ได้บ่ให้สัมผัสกะสิบ่เมีย
ห้า
แล้วรวยบ่ลุกเลยคันบ่ให้สัมภาษณ์บ่เมีย
ว่าสิบ่ให้สัมภาษณ์
แม่แล้วว่าเราฝันคักเนาะก็ตั้งกล้องถ่าเลยแล้ว ฝันนี่ยังแม่ฝันคือว่าฝันคักจนย่านจะได้เอาพระมาใส่คอ
เออฝันมาใส่คอไปแล้วฝันมา นั่นเฮือนข้างกัน
เฮียนข้างกันเป็นหยัง
ตาย ฝันว่ามันตาย
เพิ่นเป็นหยังคือตายแม่
จ้าเป็นเอาอันอีมืด นี่อีมืดตายมานะ วันนี้ก็เลยย่างไปแล้วไปส่งมึงตายอีหลีอีมืดตายอีหลีอีมืดตายอันแซ่เต็น ตายยังมาคัก ตายแล้วมันล่ะ ตายแล้วเลยเป็นย่านมันเดี๋ยวมันย่านอีมืดนั่น
ค่ะ
ห้องมาเลยเธอถึงโอ้ ไปเร็ว
เพิ่นหลอกอยู่บ่แม่
ก็หลอกเราเห็นมันว่ามันดีๆอยู่มันก็มาตายนี่เร็วขวนกับของก็ได้
อืม
อีมืดก็ดีๆอยู่มึงก็มาตายอีมืดมึงตายอีมืดแล้วเนี่ย นี่นั่นมัน
ตายอยู่เฮียนเลยบ่แม่
แม่ตายอยู่เนี่ย
ในฝันเพิ่นเป็นหยังจังตาย
โอ้โหเห็นแต่ว่าอีมือตายแล้วมือตายแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปส่งเบิ่ง ตายอีมือตายอีหลีที่หลาซะ อีมืดอีมืดกับบ่ติง ตายอีหลีบัดนี้เป็นญาติมันนี่บัดนี้ว่ามันเป็นหยังมันยังตายบัดนี้ขวัญเจ้าของญาติ
จ้า
อ๋อบ่ลือถือได้ไปเอาหลวงปู่จันดามา
โอ้จนตื่นจนไหลเลยเดี๋ยวเอาหลวงพ่อมาใส่ข้อจังเศร้าบ่แม่
แม่ แม่เอาหลวงพ่อมาใส่คอบัดนี้ล้มลงนอนจังได๋ก็บ่หลับคิดยาก
เพราะว่าเห็นค่าตาติดตาภาพติดตา
เห็นข้าตาติดตานอนจ่องงองอีมือมึงตายหรืออีมืดอีมืดมึงมันยังตายหรอวะ ฝัน ตายอีหลีตายอีโหลมันขนาด ตายเป็นญาติเขาแบบ
ในฝันในย่านค่ะ
แม่ห้องมันเลือดถือ
ย่านจนตื่นจนไหล
ห้องมันเลือดถือไป ไป
อ้าว
ว่ามัน
แม่ฝันแต่มื้อใดนี่
เมื่อคืนนี่
เอาเดี๋ยวมันเข้ามาก่อนนั่นน่ะรวยมาก่อนมันบ่ฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่ก็เลยไปเอาพระ หลวงปู่
ดาวอ่ะ
จันดาน่ะ หลวงปู่จันดาบ่คำแก้วน่ะ
มาแฝนข้อจังนอนได้
เขาเขียนคอจังนอนได้ ยานไร
ฝันเป็นจริงเนาะ
ฝันเป็นจริง
แล้วความเป็นจริงเพิ่นตายไป
บ่เลว <laughs> เอาลานเนื้อแต่เดี๋ยวเนาะ
เอา
ฝันเป็นจริงนะจนญาติ
แม่ได้ไปเว้าเพิ่นฟังบ่
โบ
บ่แม่นเพิ่นได้เลขบ่
จัก
อายุเพิ่นจักปีแม่
อายุ56มันรุ่นแม่ปีนึง แม่เนี่ย57มันเนี่ย 56แม่56บ้านเลขที่กัน48
อายุแม่มืดนี่56
อืม
บ้านเลขที่48นะคะ
แม่มืดตาย
งามเลยนะ
อายุ56
แม่บ้านเลขที่เขา48
เลขบ้าน48
แม่น บ้านเลขที่เขา48
ตายอยู่เฮียนเลยแม่นบ่แม่
แม่ตายอยู่เหือนญาติมันเลย
ตายใส่เฮียน
ความมันเป็นอย่างนี้ตายมืดมันเป็นอย่างมันคือตายมืดที่มืดล็อกขวดบริญาติเขา
มันมีสองประเด็นเนาะนะรวยเนาะ
ห้องมันเลือด
ถ้าบ่ออกเลขบ้านคือออกอายุผู้ตายเนาะ
อืมแม่นแม่น
แม่นี่แหละมัน
ที่ว่าผู้ลางคนก็บ่ออกอายุได้ออกพ.ศ.เกิด
พศเกิดมันก็010
บ่
แม่09มัน010
อ๋อพ.ศ.เกิด0 10
แม่น
25 2501
แม่น2501
01 01หรือ10
เขา10กับ10
พ.ศ. 10
เออพศ10มันก็10แล้วบ่
10
2510แล้วบ่พศมันพศ10 แม่นั่น09มันนั่น010
เขียนพี่ดอก 2510พ.ศ.
010นี่เนาะ010
แม่น
แม่นแล้ว
2510พ.ศ.เกิด
มันเกิด 2510 010แม่มันเกิด010ไหม
เพราะว่าเค
แต่ 010
ยฝันเห็นนั่น พอบ้านหนูตายนะลูกหนูฝัน มันบ่ออกอายุแม่มันออกพ.ศ.เกิดเรา
อืม
มันออก51 งวดที่มันออก951อ่ะมันฝันว่าพอมันตายมันออก51 ออกแล้วเกิดพ.ศ.
แมน อืม
15จังซี่แหม
เออเปลี่ยน เอ็นเซี่ยวกองตายนั่นก็ออกหนึ่งหาหาหาหนึ่ง มัน51 ปีนะมันตาย50เพิ่นก็เพิ่มให้ปีนึง
อันนี้เลขบ้าน
เป็น51 ปี
ตายอยู่บ้าน
แม่ตายอยู่บ้านตายอยู่เฮือนนั่นดอก
แม่จันฝัน เมื่อคืนฝันรอสิแกล้ง ฝันว่าแม่มืดตายอายุแม่มืด56ปี ตายอยู่บ้านบ้านเลขที่48พ.ศ.เกิด2510อันบ้านอันนี้หมู่หยังแม่
โอ้ค่ะ
หมู่5เพิ่น <laughs> เพื่อเพิ่นถาม
ทำกูชี
48หมู่5บอกเรื่องตายรถกู้ภัยมาแต่ว่าแม่มืดตายดีหนูก็สิเงิดอยู่ดอก รถกู้ภัยมาหยังไปพุ่นล่ะไปพุ่นล่ะ
รถกู้ภัยแบบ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 มันก็หิวด้วยวะ
วับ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 เลย
ฮะ
เปิดไฟวูบูบาบามา ฝันหน่อยๆฝันซ้ำนี่บ่แม่
แม่ เอา
เอ้า
คือครับ
ไปแล้วไปแล้วกู้ภัยสรุปไหมพี่น้อง นั่นไว้เจ้าคือบ่เว้าเจ้าคือให้เจ้าข่อยเว้า FC สิลังมาติดตามข่อยหมดเด้
อ่า
<laughs> นั่นไว้สรุป
สรุปนะครับเลขแม่จันนะครับฝันว่าแม่มืดนะครับเสียชีวิตนะครับ อายุเป็น56นะบ้านเลขที่48หมู่5นะครับพ.ศ. 2510นะครับเด้อพี่น้อง แนวทางแม่จันนะครับ เอาวันนี้ครับผม ชมมันมาในแนวทางแม่จันนะครับ เฮงฟังๆกันครับ
โอ้ปังๆให้เย็น FC นะบ่เนาะ เออ
ม่วนว่าหันมันฝันว่าได้จับกบเนาะกบตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆเฮาตี195เนาะเลขออก85
เออ เออ แมน
แต่งวดนี้ใกล้ๆมื้อจังสิมาตามแม่จันอีกเด้อค่ะเพื่อแม่จันฝันเลข3 ตัวเพราะว่าอีกกว่าสิเลขสิออกอีกหลายมื้ออยู่โค้งสุดท้าย
แมน เออ อีก แมน
จะมานำน่ะรวยคือเก่าเด้อค่ะ
ครับก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่จันนะครับ ฝันถึงคนตายคักนะครับสำหรับผมใน คลิปนี้ก็ถือว่า สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่จันฝันเห็นคนตายคักมั่นใจเลขอายุกับเลขบ้านงวดวันที่30 ธันวาคม66นะครับ อายุผู้ตายก็56 ปีนะครับ สำหรับเลขบ้านก็48นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับกวางบา FC และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันที่คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ